สวัสดีค่ะ นักเรียนคะนักเรียนขานะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกๆคนนะคะนักเรียนสแกน QR code เข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาเจอครูนะ ดังนั้นค่ะนักเรียนครูจะมาเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมความรู้เรื่องของบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ตอนวิศวะกันมานะคะ ก็คือเดี๋ยวครูจะมีรูปภาพนะคะ ให้กับนักเรียนดูเนาะเป็นรูปภาพสรุปเรื่องบทเสภาสามัคคีเสวกให้กับนักเรียนได้อ่านกัน ถ้าครูจะอธิบายไปแต่ละภาพเนี่ยค่ะนักเรียนมันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะกลัวจะเบื่อกันนะ ดังนั้นก็ให้นักเรียนคลิกดูรูปนะคะ ดูรูปใต้ลิงก์ของครูไปเลยนะ โอเคไหมโอเคนะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ในใบกิจกรรมที่ให้ไป ใครไม่เข้าใจถามได้ตัวต่อตัว โอเค แล้วเจอกันนะคะนักเรียนทำงานด้วยนะ